สวัสดีค่ะ Mathineehandmade ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นเสื้อรหัส MF หนึ่งหนึ่งสี่ อี พี นี้จะเป็น อี พี ห้า เสื้อตัวนี้เป็นเสื้อโครเชต์ต่อดอกวงกลมพื้นฐานค่ะ ข้อมูลใน อี พี ห้า เราจะสาธิตวิธีการถักแถวสามแถวนะคะ แถวที่เจ็ดจะเป็นแถวที่เราต่อก่อน ต่อแถวที่เจ็ด แถวที่หก และต่อแถวที่สี่ จะต่อสามแถวค่ะ แถวที่ห้า ตรงนี้นะคะ แถวที่ห้าจะเป็นคลิปถัดไปค่ะ เพราะว่ามันมีการเว้นคอและเชื่อมต่อ ข้อมูลใน อี พี นี้นะคะ อี พี ห้า ให้ระวังจุดนี้ จุดที่มีการเชื่อมต่อตรงใต้รักแร้ เรามาดูวิธีต่อแถวที่เจ็ด การต่อแถวที่เจ็ดนะคะ จำนวนดอกที่ใช้ ดอกที่หนึ่งที่ต่อจะเป็นดอกนี้ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ดอกที่หก ดอกที่เจ็ด หนึ่งถึงห้าตรงนี้จะต่อเหมือนกับตอนที่เราต่อแถวที่สองและแถวที่สาม จากชิ้นงานสามแถวที่เราถักมา เราจะต่อเข้าไปแบบนี้ก่อน ดอกที่หนึ่งตรงนี้นะคะ ดอกที่หนึ่งต่อหนึ่งด้าน ดอกที่สองต่อสองด้าน ดอกที่สาม สี่ ห้า ต่อเหมือนดอกที่สอง ดอกที่หกกับดอกที่เจ็ดจะเป็นดอกที่มันเกินออกมาค่ะ หลังจากที่เราต่อดอกแถวนี้นะคะ ห้าดอก มันจะยังไม่มีดอกที่มันเกินออกไปด้านขวากับด้านซ้าย ถ้านับจำนวนแถวนับตามลายที่เราต่อตรงนี้นะ หนึ่ง สอง สาม อันนี้จะเป็นการต่อวนวงกลม ตรงนี้จะเป็นการต่อแยกนะคะ แถวที่สี่ ห้าดอก ต่อไปเราจะต่อแถวที่ห้า ห้าดอก อยู่ตำแหน่งเดียวกันค่ะ ดอกที่หนึ่ง ดอกสอง สาม สี่ แล้วก็ห้า ต่อขึ้นมาอีกหนึ่งแถว หลังจากต่อขึ้นมาหนึ่งแถวเสร็จแล้วนะ เราพลิกกลับ มาดูฝั่งด้านนี้ เมื่อกี้เราต่อด้านหลังนะคะ เราจะต่อด้านหลังสูงขึ้นมา ห้าดอก แถวแรกห้าดอก อีกแถวหนึ่งห้าดอก แล้วฝั่งทางนี้เป็นด้านหน้า ต่อห้าดอกเหมือนกัน แต่ยังไม่ต้องเชื่อม มันจะเป็นการต่อแยกออกจากกันค่ะ ชิ้นงานที่เราต่อนะคะ จะต่อตามสีชมพูตรงนี้ก่อน ห้าดอกตรงนี้จะต่อกับชิ้นหลัง ดอกที่หนึ่งอยู่ตรงนี้ สอง สาม สี่ แล้วก็ห้า แล้วเราก็ต่อแถวที่สอง ดอกนี้เป็นดอกที่หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ห้า ตรงนี้เป็นชิ้นหลังนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นครึ่งหนึ่งของเส้นบ่า หลังจากนั้นย้อนกลับมาดูตรงชิ้นหน้า ชิ้นด้านหน้า จากตรงที่เราต่อบนวงกลมสามแถวนะคะ หนึ่ง สอง สาม แถวที่สี่เราจะต่อห้าดอก เหมือนด้านบน ต่อไปเราจะต่อดอกนี้ค่ะ ที่เป็นดอกกลม มันจะเชื่อมระหว่างชิ้นหลังกับชิ้นหน้าเข้าด้วยกัน ดอกกลมนี้นะคะ พอต่อดอกกลมเสร็จแล้ว เราจะไปต่อดอกตรงแขน เราใส่ marker ตรงนี้ให้รู้ไว้ว่าเป็นชิ้นหน้านะคะ ชิ้นนี้มันจะแยกออกจากกัน แบบนี้ ห้าดอก ข้างหลังจะสูงกว่า จะมีอยู่สองแถว เราจะต่อดอกกลมเข้าไปตรงนี้ค่ะ ดอกกลมดอกนี้ มันจะเชื่อมต่อกับดอกที่อยู่ด้านบน และดอกที่อยู่ด้านล่าง เรามาดูจำนวนห่วงที่เราจะต้องถอดออกจากตัวที่เราถักนะคะ ให้นับตัวที่มันเหลืออยู่ สองห่วงนี้คือตัวที่เราจะต่อ ห่วงที่เหลือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็หก เหลืออยู่ในดอกนี้ แค่หกห่วงค่ะ สอง สี่ หก เหลือแบบนี้ ห่วงที่หนึ่ง ห่วงที่สอง ห่วงที่สาม สี่ ห้า แล้วก็หก เราจะเอาห่วงที่เจ็ดไปต่อเราจะต่อกับห่วงนี้ก่อนก็ได้ หรือจะต่อฝั่งนี้ก่อนก็ได้นะคะ มีค่าเท่ากัน ต่อทางนี้ก่อน เวลานับ หนึ่ง สอง สาม สี่ จับห่วงที่สี่ค่ะ แทงดึงผ่านโซ่สามแล้วเราก็ถัก X สอง สาม ถัก X หลังจากที่ต่อตรงนี้มาเสร็จแล้วนะ เราก็มานับว่าเราต้องถักอีกกี่ห่วง จำนวนห่วงที่เราจะต้องถักออกมา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ค่ะ ถักทั้งหมดหกห่วง หกห่วงไม่ถูกต่อห่วงที่ไม่ถูกต่อถักเป็นโซ่ เจ็ด เอ็กซ์ นะคะ เหมือนเดิม โซ่เจ็ด แล้วก็ X ขวากับซ้ายต่อเหมือนกันค่ะ หลังจากที่เราต่อดอกนี้เสร็จแล้ว ดอกฝั่งทางซ้ายต่อเหมือนกันเลย ห้า หก แล้วก็เจ็ด โซ่เจ็ด X หกช่องโซ่ค่ะ สาม สี่ ห้า หก แล้วก็เจ็ด เจ็ด X นะคะ สอง สาม สี่ ห้า หก แล้วก็เจ็ด ตรงนี้จะมีอยู่หกช่อง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หมุน ต่อไปห่วงที่หกค่ะ สี่ ห้า หก แล้วก็เจ็ด มันจะเหลืออยู่สองห่วงตรงนี้ จะเอาจุดที่มันจะเชื่อมต่อกับชิ้นหลังตรงนี้นะคะ เวลานับเราก็นับห่วงขึ้นมาแบบนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ต่อห่วงที่สาม นับขึ้นมาค่ะ หนึ่ง สอง เอามือจับห่วงที่สาม แทงดึงผ่าน หนึ่ง สอง สาม ถัก X โซ่สาม แทง ดึงผ่าน โซ่สาม แทง ดึงผ่าน โซ่หนึ่งล็อกโซ่ มันจะเชื่อมต่อแบบนี้นะ หมุนกลับมา มันจะเป็นครึ่งหนึ่งพอดีค่ะ ฝั่งทางขวาก็จะเหลืออยู่หก สอง สี่ หก ฝั่งทางซ้ายเหลือหกเหมือนกัน สอง สี่ แล้วก็หก พอต่อดอกนี้เสร็จแล้ว ดอกนี้ต่อเหมือนกันเลย ปลดออกมาให้ข้างในเหลือหกเหมือนเดิม สอง สี่ หก เหลือหกห่วงนะคะ ใช้ห่วงที่เจ็ดเชื่อมต่อ เราก็ถักโซ่สาม แล้วเราก็ดูตำแหน่ง นับหนึ่ง สอง จับห่วงที่สาม แทง ดึงผ่าน โซ่สาม ถัก X โซ่สาม แทง ดึงผ่าน โซ่สาม ถัก X แล้วเราก็ถักหกห่วง พอเราถักหกห่วงกลับมา มันจะมาเชื่อมต่อสองห่วงทางนี้ ขั้นตอนต่อไปจะเป็นวิธีการต่อแขนนะคะ จากชิ้นงานตรงนี้ที่เป็นด้านหน้า และชิ้นงานด้านหลัง หลังจากที่ถักชิ้นนี้ที่เป็นตรงคอแล้วนะคะ ทั้งสองข้าง แขนเสื้อ เราจะต่อเข้าไปด้านนี้ค่ะ สองดอกที่ต่ออันนี้เป็นด้านหน้า และด้านหลังเป็นการต่อวนวงกลม การต่อแขนเสื้อตรงนี้นะคะจะเป็นเหมือนกับตอนที่ต่อแถวที่สองกับแถวที่สาม ต่อเข้าด้านข้างแบบนี้ ทางนี้เปิดค่ะเป็นแขนเสื้อ วิธีต่อ ให้เริ่มจากดอกนี้ก่อน ดอกนี้จะเป็นการต่อ หนึ่งด้านนะคะ พอต่อหนึ่งด้านเสร็จแล้วดอกที่สอง ดอกนี้จะเป็นการต่อสองด้านค่ะ หนึ่งกับสองแล้วเราก็พลิก พอเราพลิกกลับมา เราจะต่อดอกที่สามและจบด้วยดอกที่สี่อย่าลืมว่ามันเป็นการต่อ วนวงกลมนะคะ มาดูวิธีวางดอก จากตำแหน่งตรงนี้เราจะถักแขนเสื้อนะคะ จุดที่จะต่อเข้ากับแขนเสื้อ ถ้าเราพับครึ่งเราจะเห็นด้านบนมีสองข้างล่างมีสอง จะวางดอกให้ดูวิธีการต่อจะเหมือนกับที่เคยสาธิตนะคะถ้าเราจะต่อตรงไปตรงด้านเดียวตรงนี้ เราก็ปลดห่วงค่ะ ต่อจุดเดียวปลดออกมาสอง ลักษณะดอกจะเป็นแบบนี้ เราจะเอาห่วงที่หนึ่งตรงนี้นะคะเชื่อมต่อจุดที่เชื่อมต่อเรานับ มันจะอยู่ตรงกลางค่ะ ตรงนี้จะเว้นสองฝั่งนี้เว้นสอง ห่วงตรงนี้มีอยู่หกสองสอง ต่อเข้าห่วงตรงกลางห่วงที่สามกับห่วงที่สี่ ต่อเข้าแบบนี้ อันนี้ดอกที่หนึ่ง ตรงแขนเสื้อนะคะดอกที่หนึ่งจะต่อด้านเดียวดอกที่สองจะต่อฝั่งทางนี้ ด้านที่มันจะต่อ เวลาเรานับ ดูดอกนี้นะคะนับขึ้นมาหนึ่งสอง มันจะต่อเข้าสองห่วงนี้ค่ะ พอต่อสองห่วงเสร็จแล้วมันจะมีสองห่วงที่ไม่ถูกต่อ แล้วมาต่อกับดอกนี้ เวลานับหนึ่งสอง ต่อตรงนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นมันจะต้องถูกปลดออกมาทั้งหมดหก หนึ่งสองสามสี่ห้าแล้วก็หก วางดอกนะคะ หนึ่งสองสามสี่ ต่อดอกที่สี่ ตรงนี้เป็นวิธีการต่อดอกตรงแขนค่ะต่อวนวงกลม เหมือนการต่อตัวเสื้อเลย วิธีเดียวกันกับต่อตัวเสื้อแถวที่สองกับแถวที่สามใช้หลักการเดียวกัน ต่อเข้าไปแบบนี้ จุดที่ไม่ถูกต่อมันจะอยู่ตรงนี้นะคะ เราก็เว้นสอง ถักโซ่ เจ็ด เอ็กซ์ โซ่ เจ็ด เอ็กซ์ แล้วสองห่วงสุดท้าย มันจะมาต่อกับดอกนี้ เวลานับ มันจะเหลืออยู่สองห่วง ต่อห่วงนี้ก่อน พอเราต่อสองดอกตรงนี้เสร็จแล้วนะคะ เราพลิกขึ้นมาอีกด้านหนึ่ง ต่อดอกนี้ค่ะ ดอกที่สาม ดอกที่สามจะเป็นการต่อสองด้านเหมือนกัน ด้านแรกจะต่อกับดอกนี้ จุดที่ต่อนะคะ สองช่อง แล้วจะต่อกับดอกข้างบน วิธีนับก็นับออกมาค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ สองช่องนี้ ลักษณะของดอกที่จะเอาไปต่อ ถูกปลดออกมาหกเหมือนกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก จุดแรกที่ต่อจะต่อเข้ากับทางนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ตอนต่อวางดอกให้ดีนะคะ เราโชว์งานด้านที่เป็นด้านถูก วิธีเชื่อมต่อเหมือนเดิม หนึ่งด้านต่อสองช่อง ตรงที่ไม่ถูกต่อถักโซ่ เจ็ด เอ็กซ์ โซ่ เจ็ด เอ็กซ์ แล้วสองช่องสุดท้าย วางประกบแบบนี้เราจะเห็นตำแหน่งที่จะต่อ คือสองอันนี้ค่ะ ดอกสุดท้ายของแขนเสื้อแถวนี้นะคะ คือดอกนี้ มันจะต่อทั้งหมดสามด้านค่ะ ด้านที่หนึ่ง ด้านที่สอง และใต้รักแร้ด้านที่สาม ลักษณะของดอก เราจะถักตรงนี้แค่หก มีอยู่หกห่วงค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เราเอาห่วงที่เจ็ดต่อ ดอกสุดท้ายนี้ระวังนะ วิธีต่อจะต่อเข้ากระดอกข้างบนนี้ก่อน ด้านหนึ่ง ด้านสอง ด้านสาม เวลาต่อค่ะนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ แทงดึงผ่าน โซ่สาม ถัก X แถวนี้จะมีอยู่สี่ดอกนะคะ แล้วก็ดอกนี้จะเป็นดอกที่ปิดตรงใต้รักแร้ เป็นการต่อวนวงกลมค่ะ เราอย่าลืมว่าตรงใต้แขนเราจะต้องต่อด้วย หลังจากต่อเสร็จแล้วนะ มันจะข้ามสองช่อง จุดที่ไม่ถูกต่อเราก็ถักของเราเหมือนเดิมนะคะ ถักด้วยโซ่ เจ็ด เอ็กซ์ สองช่อง สาม สี่ ห้า หก แล้วก็เจ็ด สองช่องค่ะ ต้องเว้นแบบนี้ ต่อไปโซ่สามต่อด้านที่สอง หมุน ด้านที่สองนับค่ะ จะนับข้างซ้ายหรือจะนับข้างขวาก็ได้ ถ้านับข้างขวา หนึ่ง สอง จับห่วงที่สาม แทงดึงผ่าน ถัก X โซ่สาม แทงดึงผ่าน ถัก X เวลาแทงดึงผ่านมันจะแทงด้านหลังงานนะ อ่า พอต่อด้านนี้เสร็จแล้ว มันจะวนมาตรงใต้รักแร้ค่ะ แขนสองข้างต่อเหมือนกันนะคะ สี่ ห้า หก เจ็ด ตรงไหนที่ไม่ถูกต่อเราถักโซ่ เจ็ด เอ็กซ์ ดอกนี้เป็นดอกที่ห้าสิบห้าค่ะ ต่อเข้าไปที่ตัวเสื้อทั้งหมด ต่อไปด้านที่สาม โซ่สาม วางงานประกบ แล้วเราจะเห็นตำแหน่งที่เราจะต่อ วางงานประกบ แบบนี้ แล้วเรานับช่อง หนึ่ง สอง ต่อตรงนี้ ต่อห่วงที่สาม แทง ดึงผ่าน โซ่สาม ถัก X อันนี้เป็นใต้ท้องแขนนะคะ ทีนี้ถ้าไหมเราเหลือไว้น้อย ตอนที่จับเราจะจับลำบาก ตรงนี้นะ ใช้สองนิ้วนี้ หนีบไว้ได้ สอง สาม แทง ดึงผ่าน โซ่สาม ตอนเหลือไหมเผื่อไว้นิดนึงนะคะ แทง ดึงผ่านออกมา แล้วล็อกโซ่ ตรงนี้จะเป็นการปิดใต้ท้องแขน เวลาเราตรวจงานนะคะ ทั้งหมดมันจะต้องเหลืออยู่ แปดช่องค่ะ สอง สี่ หก แปด แบบนี้ ยกเว้นตรงใต้ท้องแขน จะให้ดูตรงใต้ท้องแขนนะ มันจะเป็นช่องหนึ่งที่อยู่ทางนี้ ถ้าเราเปิดช่องนี้ขึ้นมา มันจะเป็นช่องใหญ่มาก สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง ตรงนี้มันจะเป็น สิบสอง ห่วงนะคะ คลิปต่อไปเราจะถักดอกเพื่อปิดใต้รักแร้ทั้งสองข้าง และเรามาดูคอเสื้อ คอเสื้อเราตอนนี้มันจะเป็นคอเสื้อที่กว้าง เพราะเราเว้นคอไว้แบบนี้ คลิปต่อไปนะ เราจะถักเก็บใต้รักแร้และเก็บตรงนี้ให้เป็นคอแหลมค่ะ ข้อมูลทั้งหมดนะคะ จะเขียนไว้ที่เว็บไซต์ ลิงก์ของเว็บจะอยู่ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอ ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ เมื่อลงคลิปใหม่ๆ คุณจะได้ชมก่อนใคร พบกันคลิปต่อไปที่ YouTube เมธินีแฮนด์เมด ขอบคุณค่ะ